สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะฮะมีรถสวยๆอีกคันหนึ่งเป็นสไตล์ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะฮะปี สองพันสิบหก ของค่าย Isuzu นั่นก็คือเจ้า Isuzu mu-x หนึ่งจุดเก้า Ddi Navy ปี สองพันสิบหก คันสวยๆนะฮะสีเทาดำคันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากแล้วก็คันนี้นะฮะปี สิบหก ตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า เลยวันนี้นะฮะเพชรยนต์มาเสนอขายในราคาสุดพิเศษนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์ใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะครับวันนี้คันนี้น่าสนใจนะฮะปี สิบหก ตอนนี้เหลือคันเดียวแล้วสำหรับตัวโมเดลนี้นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะเป็นแม็กทรงสปอร์ตนะฮะเป็นแม็กทรงสปอร์ตเลยนะฮะปี สองพันสิบหก คันนี้ก็มาพร้อมชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าโครเมียมไฟ daytime running light มีครบเลยแล้วก็สีรถสวยมากๆนะครับคันนี้ราคาเย้ายวนใจมากๆนะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็รายละเอียดรถครบคันเลยคันนี้สวยงามเดิมๆนี่นะครับทะเบียนนี้นะฮะเจ็ดเก้าสี่แปดตอนนี้ยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะครับใครสนใจต้องรีบเลยคันนี้สวยจริงๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์นะฮะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด เอ ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานดีนะฮะราคาขายต่อก็ดีด้วยสำหรับ Isuzu mu-x นะฮะได้ยาง Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone ดอกยางยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับแม็กไลน์สปอร์ตนะครับแม็กไลน์สปอร์ต นี่นะครับ ไลน์แม็กไลน์สปอร์ตนะฮะ เดี๋ยวรถเราจะมีการทำการล้างทำความสะอาดให้ใหม่ ถ้ารถผ่านอนุมัติแล้วนะฮะตรงนี้คือแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวรถสวยนะฮะตัวรถสีเดิมๆ body เดิมๆเลย นะกาบบันไดข้างก็เป็นสีดำนะตัดขอบไปด้วยสีเทาสวยงามกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตัวมือจับเป็นโครเมียม ต้องบอกเลยว่ารถโมเดลปี สิบหก นี้ผมว่าสวยนะฮะรายละเอียดค่อนข้างจะลงตัวในเรื่องของแม็กนะฮะภายในภายนอกแล้วก็ตัวรายละเอียดด้านหลังหน้าสวยนะฮะท้ายสวย นะคันนี้ราคาดีด้วยนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ นะปรับราคาพิเศษจาก แปดแสน กว่านะฮะเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวท็อปปี สองพันสิบหก นะรายละเอียดรถเดิมๆเลยด้านท้ายก็สวยงามเดิมๆโลโก้ต่างๆอยู่ครบ นะสีสวยนะฮะสีนี้นะฮะออกสีเทานกพิราบนะฮะเราก็ตัดไปด้วยสีดำ กับสีเทาดูลงตัวโดดเด่นมากๆเลยนะฮะ อันนี้คือรถเนี่ยเราต้องการทำการล้างปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งถ้าอนุมัติแล้วผ่านแล้วนะฮะตรงนี้ตัวรับสัญญาณด้านบนก็เป็นครีบฉลาม นะรถสวยพร้อมใช้งานเลยคันนี้ นะครับสภาพเดิมๆนะครับ รายละเอียดรถเดิมๆเลยนะฮะลูกค้าคันนี้สวยจริงๆนะฮะปี สองพันสิบหก ภายในก็สวยภายนอกก็สวยเดี๋ยวเราวนไปดูรายละเอียดของฝั่งคนขับกันก่อนนะฮะ นี่นะครับ สวยงาม สีสวยนะฮะ เมื่อวานนี้ลมฝนแรงพอสมควรนะฮะก็จะมีคราบฝุ่นที่เป็นที่ลมพัดมาติดอยู่บ้างเดี๋ยวเราจะมีการล้างปรับสภาพให้ใหม่นะฮะแต่รถสวยเดิมๆเลยคันนี้ นะฮะกาบบันไดข้างก็เดิมๆนะฮะไม่มีการชนไม่มีการเบียดมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันหน่อยนะฮะว่าจะเป็นยังไง ตัวคันนี้นะฮะเป็นตัว keyless แล้วเป็นกุญแจเป็น Smart Entry นะฮะเป็น keyless นะฮะเป็นรีโมทก็มีมาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับ Engine Start เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อยครับตามมาเลยครับ นี่นะฮะรายละเอียดด้านในก็สวยงามเดิมๆเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่แผงประตูก็จะมีส่วนขอบ Kevlar ที่เป็นสีดำเป็น no black สลับไปด้วยบุหนังนะฮะมีการเดินตะเข็บด้ายสีแดงกระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้า ออโต้ฝั่งคนขับนะฮะมือจับเป็นโครเมียม central lock มีให้ครบเลย แล้วก็ความโดดเด่นอีกตัวหนึ่งสำหรับ Isuzu D อ่า Isuzu mu-X ปี สองพันสิบหก นะฮะโมเดลนี้จะมีตัว scuff plate ที่เป็นไฟเรืองแสงสีฟ้าตรงนี้ให้นะฮะ ที่เกาะบันไดนะครับ ขึ้นลงนะครับ ทั้ง สี่ บานเลยแล้วก็ นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะฮะเบาะหนัง นะฮะเบาะหนังเดิมๆเลยมีการเดินตะเข็บด้ายสีขาวดูสปอร์ตลงตัวพวงมาลัยก็เป็น multifunction ครบครัน นะฮะแล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นะครับมี Litronic ให้นะฮะมาพร้อมระบบแอร์ออโต้นะหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลัง นะครับครบเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start นี่นะครับ รายละเอียดภายในสวยนะคอนโซลด้านหน้าสวยเดิมๆเลยนะฮะ คอนโซลสวยรายละเอียดเดิมๆพร้อมใช้งานคันนี้สวยจริงๆในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ Isuzu mu-X ปี สองพันสิบหก คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งาน แล้วก็ตอนนี้เหลือเพียงคันเดียวแล้วสำหรับปี สองพันสิบหก นะฮะโมเดลนี้ผมว่าสวยลงตัวนะฮะรุ่นนี้ปีนี้นะในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะตัว scuff plate ก็เป็นไฟเรืองแสง นะ Isuzu mu-X นะฮะ ทั้งสี่ สี่บานเลยนะฮะแผงประตูก็เดิมๆสวยงาม นะวันนี้วันที่สิบนะฮะวันที่สิบมีนาคม นะเวลาก็ประมาณก่อนเที่ยงนะฮะผมมารีวิวคันนี้ให้กับลูกค้าที่สนใจรถครอบครัว อยากจะมีรถครอบครัวสภาพดีๆสวยๆเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะฮะถ้าเป็นค่าย Isuzu แล้วคันนี้ต้องเป็นรถที่นิยมมากๆสำหรับ Isuzu mu-X และก็รุ่นปี สิบหก เนี่ยเป็นรุ่นที่ฮอตมากๆนะฮะแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะฮะรายละเอียดก็ท็อปๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้าก็สวย แล้วก็ตรงนี้จอกลางของ Isuzu ก็มีให้ครบเลย นะเป็นรถครอบครัว Entertainment ครบครัน แล้วก็เบาะภายในเป็นเบาะสีดำด้วยคันนี้นะฮะสภาพสวยๆเลย scuff plate มีให้ครบเลย แล้วก็ไฟเรืองแสง ที่ scuff plate ทุกบานเลยนะฮะแล้วก็มีส่วนของแม็กเนี่ยแม็กทรงสปอร์ตขอบ สิบหกอ่าขอบ สิบเจ็ด นิ้ว เดิมๆคู่ตัวเลยนะฮะคันนี้รายละเอียดรถสวยจริงๆคันนี้นะฮะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี วี ดี Navi ปี สองพันสิบหก นะฮะออกห้างป้ายแดงก็อยู่ประมาณหนึ่งล้าน สามแสน กว่าๆนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะหนึ่งล้านสามแสนกว่าๆนะครับคันนี้ นะครับ สวยงามนะฮะคันนี้ใครสนใจก็รีบเลยนะครับ วันนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดรถเดิมๆการใช้งานอยู่ที่หนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลไมล์เดิมๆไม่มีการกรอไมล์นะฮะ นี่นะครับคอนโซลด้านหน้าสวยมากนะครับ คอนโซลเกียร์ก็จะมีส่วนของสีดำเป็น no black ตัดขอบไปด้วยสีเงิน silver นะครับ สวยงาม ขอบโครเมียมนะฮะสวยงามเลยนะฮะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะฮะแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลตัวเลขนะครับ แล้วก็ หน้าจอเป็นแบบฝังนะครับ เป็นแบบฝังนะครับ ตัวใหม่แล้วนะฮะคันนี้สวยงาม นะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับ multifunction นะฮะครบครันเลย เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะว่าเครื่องยนต์จะใหม่และสดขนาดไหนนะฮะสำหรับ Isuzu mu-X ปี สิบหก คันนี้ตามมาเลยครับ เอาละครับเราตามมาชมรายละเอียดของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันนะฮะเจ้า Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า นะฮะ Ddi DVD Navy ปี สองพันสิบหก นะตัวรายการต่างๆก็เพจเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับ ตัวเพจเดิมๆนะฮะสติ๊กเกอร์แปะเพจยังไม่ลอกเลยนะฮะหมุดเพจสีดำมีการแต้มสีนะฮะ mark สีจากโรงงานครบถ้วนเลย รายละเอียดเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านใหม่ นะฮะเครื่องแห้งสะอาดไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Ddi ขับเครื่องสองล้อเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงดีเซล นะฮะเชื้อเพลิงดีเซลขับเครื่องสองล้อนะครับผมแล้วก็รายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับ ไม่มีการขันไม่มีการถอดหรือว่าไม่มีการถอดเคม นะฮะหัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับไม่เคยเคมสีมานะครับสีเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆเลยคันนี้ราคาสุดพิเศษวันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า Isuzu mu-X นะครับคันนี้ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับผมปี สองพันสิบหก สวยๆแบบนี้ นะครับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะแล้วก็เป็นสีที่สวยลงตัวเลยคันนี้ นะเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยเราต้องมีการทำความสะอาดล้างนะฮะขัดเงาให้ใหม่เพราะว่ารถเมื่อวานนี้ลมฝนมานะฮะก็จะมีลมที่พัดเอาฝุ่นละอองมาติดคราบรถ บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ก็คือความสดความเดิมของรถคันนี้มีแน่นอน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ก็จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้นะครับสำหรับ Isuzu mu-X นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับคันนี้น่าสนใจจริงๆนะสภาพสวยบอดี้เดิมเครื่องเดิมนะฮะรายละเอียดครบถ้วนเลยนะครับตัวท็อป ใช้งานดีแล้วก็ราคาขายต่อก็ดีด้วยสำหรับ Isuzu mu-X นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนขอบคุณลูกค้าทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ